เคล็ดไม่ลับกับ Channel ครูเอสอนทำกลับมาพบกับทุกคนอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นการประยุกต์ใช้คำสั่งคำสั่งหนึ่งกับการทำงานของเรา ก่อนที่จะไปดูเคล็ดไม่ลับนั้น กดติดตาม Channel ครูเอสอนทำกันหรือยังล่ะครับ ถ้ายังอย่าลืมกดด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาด คำสั่งที่เราจะต้องมีการนำมาประยุกต์ใช้ นั่นก็คือคำสั่ง replace หรือว่าการแทนที่คำนะครับ ตามคลิปที่ครูเอได้เคย นำเสนอไปแล้ว ในการแทนที่คำนั้น เราจะต้องมีการใส่คำที่เราต้องการลงไปว่าจะใช้คำว่าอะไรลงไปแทนที่ แต่ในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นเคล็ดไม่ลับที่บอกว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่คำคำนั้นลงไปก็ได้ อ้าวชักงงแล้ว เป็นยังไงเราลองไปดูตัวอย่างกันนะครับ ตอนนี้บนหน้าจอของเราจะมีคำว่า Microsoft Excel สองพันสิบเก้า อยู่หลายช่องเซลล์ด้วยกันนะครับ โจทย์ของเราก็คือเราต้องการ แก้ไขจากคำว่า Microsoft Excel สองพันสิบเก้า เป็นแค่คำว่า Excel สองพันสิบเก้า เท่านั้น แน่นอนว่า ถ้าเรามองตามรูปประโยคตรงนี้ก็คือเราจะต้องเอาคำว่า Microsoft ทิ้งออกไป ถ้าใครไม่รู้ก็จะใช้วิธีการไปนั่งลบ Microsoft ทีละช่องเซลล์ แต่ถ้าใครได้ดูคลิป การใช้คำสั่ง replace แล้วรู้จักวิธีการประยุกต์ใช้จะรู้เลยว่า replace เอามาใช้แทนการทำงานตัวนี้ได้กับโจทย์นี้ การเข้าไปสู่คำสั่ง replace ก็คือการกด Ctrl H เมื่อได้ Dialog Box ชุดนี้ขึ้นมา Find What คือสิ่งที่เราต้องการค้นหา ตอนนี้ทุกคนลองคิดตามนะครับ เราจะค้นหาคำว่าอะไร ไม่ใช่คำว่า Microsoft Excel สองพันสิบเก้า ทั้งรูปประโยค แต่เราจะค้นหาแค่คำว่า Microsoft เท่านั้น พิมพ์คำว่า Microsoft ลงไป ต้องสะกดให้ถูกต้องด้วยนะครับ ถามว่าทำไมเราต้องการ เราต้องป้อนแค่คำว่า Microsoft ทำไมเราไม่ใช้รูปประโยคทั้งหมดเลย เพราะว่ามันจะมีผลที่ตรงนี้ replace replace ในที่นี้เนี่ย ปกติเลยคือเราต้องต้องป้อนคำคำใหม่ลงไปเพื่อที่จะให้ไปแทนไปแทนที่ คำว่า Microsoft แต่ตอนนี้เราไม่ต้องป้อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราต้องการเอาคำว่า Microsoft ออกไปเลย นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราจะนำไปแทนที่คือความว่างเปล่า หรือช่องว่างนั่นเอง ดังนั้น Find What คือป้อนคำว่า Microsoft แต่ส่วน Replace with ตรงนี้เราปล่อยให้เป็นช่องว่างเอาไว้ ซึ่งบางคนอาจจะไม่คิดว่าเฮ้ยได้ด้วยเหรอ ได้ครับ เพราะถ้าเราเว้นไว้โปรแกรมจะมองว่าสิ่งที่เราจะแทนค่าลงไปคือ ช่องว่าง จากนั้นกด Replace all เห็นไหมครับ หน้าจอบอกว่าแทนที่ไปทั้งหมด แปด ตำแหน่ง แล้วบนบนช่องเซลล์แต่ละช่องเซลล์คำว่า Microsoft หายไปแล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็จะสังเกตว่าเฮ้ยมันรวดเร็วมากเลยนะ ถ้ามันถ้าเราต้องการไปแก้ไขลักษณะนี้เนี่ยเป็น สิบ ยี่สิบ ตำแหน่งเนี่ย มันใช้การประยุกต์ใช้กับคำสั่ง replace มันก็จะทำให้การทำงานของเราดำเนินการไปได้ด้วยความรวดเร็ว จากนั้นก็กดปุ่มโอเค แล้วก็ close ลงมา มีเพียงเท่านี้เองนะครับสำหรับเคล็ดไม่ลับในการประยุกต์ใช้คำสั่ง replace เข้ามาใช้ในการทำงาน โดยที่เราไม่ต้องป้อนค่าอะไรในช่องของ replace with โดยเว้นเอาไว้เป็นช่องว่าง และผลลัพธ์ก็เป็นไปตามตัวอย่างที่นำเสนอนี้นะครับ ใครสงสัยใครไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์ข้อคำถามเอาไว้ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม Channel ครูเอสอนทำให้ด้วยนะครับ พบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Why they wanna move like that? Why you want act like that?